ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ พระอาจารย์พระครูสุธรรมวิริยาลังการนะครับ จากวัดตะเคียนทองผมด้วยญาติโยมนี่นะครับนี่นำทุเรียนมาถวายที่วัดบ้านเก่าบ่ออำเภอหัวตะพานจังหวัดอำนาจเจริญนะครับนี่ มาด้วยกันกี่คนนี่แม่ ห้าคน หกกับพระครู หกกับพระครูนะครับ พระครูสุธรรมวิริยาลังการนะครับญาติโยมจาก นะครับ วัดตะเคียนทองอำเภอเขาคิชฌกูฏจังหวัดจันทบุรีนะครับนี่ เดินทางมาแต่เวลาไหนนี่ออกออกมานี่หือ ออกมาแต่เวลาไหนนี่ ประมาณเที่ยงผมมานี่ ประมาณเที่ยงนะครับนี่ เอาลงนี่แหละนี่แหละ วางไว้นี่แหละเดี๋ยวเมียชีเขาจะมา เจ้าหน้าที่จะมาช่วยจัด แต่ตอนนี้ยังไม่มีเด้อเอาไปบิณฑบาตอยู่ เด้อนะครับ มารับพระภิกษุสงฆ์ครูบาอาจารย์แม่ขาวแม่ชีนะครับ ไปร่วมงานปฏิบัติธรรมที่วัดตะเคียนทองนะครับอำเภอเขาคิชฌกูฏจังหวัดจันทบุรีนะครับนี่ นะครับ คนเมืองจันทร์ก็เพิ่งมาอีกนะครับ นี่ทิดเบิ้มนะครับ พาญาติพาโยมนะครับ อู้ เป็นแต่ได้บุญหลายแท้ทิดเบิ้มเจ้าแม่ ทิดเบิ้มนะครับ พาญาติพี่น้องนะครับ บุกป่าฝ่าลมฝ่าฝนมาเลย <laughs> นี่คนจันทร์นี่กันเนี่ยนี่ <laughs> โอ้ ผู้เฒ่าเนาะรับผู้เฒ่ามากกะคักเด้นี่ คอยย่างเด้อผู้เฒ่าเด้อ นะครับ มีแต่เสาหลักของวัดทั้งนั้นนะครับนี่ โอ้ นู่นนะครับ พระอาจารย์พระครูสุธรรมวิริยาลังการนะครับ
กำลังเป็นโยนทุเรียนพอดีเอาสวัสดีครับ สวัสดีครับ โอ้โห จันทบุรีคนชอบ
จันทบุรีเจอจันทบุรีนะครับนี่ เด้อนะครับขออนุญาตถ่ายภาพนะครับนี่ ญาติโยมจากจันทบุรีนะครับนำทุเรียนมาถวายที่วัดบ้านเก่าบ่ออำเภอหัวตะพานจังหวัดอำนาจเจริญนะครับนี่